ทรัมป์ย้ำสหรัฐจ่อช่วยอิสราเอลรบอิหร่าน ส่งเรือพิฆาตซุ่มเมดิเตอร์เรเนียน วันที่ 16 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ศึกใหญ่ในตะวันออกกลางจ่อขยายวงแน่นอนนะคะ เมื่อทรัมป์ให้สัมภาษณ์ว่าสหรัฐพร้อมช่วยอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่ก็เห็นว่าอิหร่านน่าจะยอมรับข้อเสนอของสหรัฐให้ยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ก่อนที่จะไม่เหลืออะไรเลย ปากพูดว่าจะช่วยนะคะ แต่ความจริงช่วยอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ได้ยกพลขึ้นบก สั่งทหารเข้าอิสราเอลแค่นั้นเอง มีรายงานว่าสหรัฐส่งขีปนาวุธเฮลไฟร์ให้อิสราเอลก่อนหน้าโจมตีอิหร่านด้วยซ้ำเฮลไฟร์คืออะไร คือขีปนาวุธ AGM 114 Hellfire นะคะเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่ผิวพื้น ต่อต้านยานเกราะ สามารถยิงได้จากอากาศยาน เรือรบผิวน้ำ และฐานยิงบนพื้นผิวดินด้วย มีความสามารถในการโจมตีหลายภารกิจและหลายเป้าหมาย ชื่อก็บอกนะคะ แต่เฮลนี้ไม่ได้แปลว่านรกนะคะ แปลว่าเฮลิคอปเตอร์ แต่ถ้าบอก Hellfire ปุ๊บ ไฟจากนรกนั่นเองคำว่า Hellfire มันเป็นคำย่อนะคะ มาจากคำว่าเฮลิคอปเตอร์บวกกับ Fire and Forget ยิงแล้วลืม รวมกันเป็น Helicopter Launch Fire and Forget ก็คือ Hellfire Hellfire เป็นอาวุธปล่อยโจมตียานเกราะพื้นผิว จากพื้นฐานของหน่วยยานเกราะกองทัพบกสหรัฐนะคะ สามารถยิงมาเอาไว้โจมตีภาคพื้นดิน เตรียมไว้บุกภาคพื้นดินแน่นอนเลย อิสราเอลยังไม่นำมาใช้ในกาซานะคะ นั่นรับมาแล้วจำนวนมากเป็นพันๆลูก แสดงว่าเตรียมบุกภาคพื้นดิน ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยว่าเรือพิฆาตสหรัฐ2ลำเคลื่อนตัวมาประจำการที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้ว เพื่อให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเมื่อมีคำสั่งบุก ชั้นแรกเป็นศึกเวหา แต่ชั้นสุดท้ายไม่พ้นต้องยกพลขึ้นบกนะคะ ก่อนหน้านี้เรือพิฆาตลำหนึ่ง ก็ช่วยยิงสกัดขีปนาวุธอิหร่านที่ยิงถล่มใส่อิสราเอลที่เมืองท่าไฮฟาเมื่อวันอาทิตย์นะคะ หลายลูกเลย อิหร่านถล่มโรงกลั่นน้ำมันของอิสราเอลพังยับที่ไฮฟา ยับเยินค่ะ ทำลายเศรษฐกิจของอิสราเอลอย่างรุนแรง อิหร่านบอกว่าแค่นี้ยังไม่จบพลตรีชาดมานานของกองทัพอิหร่านประกาศว่าปฏิบัติการอันตรายจะดำเนินต่อไปจนกว่าชาวอิสราเอลจะเสียใจอย่างเต็มที่ต่อการรุกรานแผ่นดินของเรา ผู้บัญชาการกองบัญชาการกลางคาตัมอัลอันบิยาของอิหร่าน กล่าวว่าชุดปฏิบัติการทางทหารโดยกองทัพสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านจะดำเนินต่อไปในวงกว้างและรุนแรงกว่าที่ผ่านมา จนกว่าศัตรูอิสราเอล ที่เป็นอาชญากรและผู้รุกรานจะเริ่มเสียใจจากการรุกรานของตัวเอง ก็เพราะแบบนี้แหละนะคะ คืออิหร่านจะไม่ยอมจะไม่หยุด เพราะอิสราเอลก็บอกจะโจมตีอย่างไม่หยุดเช่นกัน มีรายงานข่าวจากสื่อใหญ่อิสราเอลเองนะคะ Time of Israel ออกมาเปิดเผยว่าอิสราเอลกำลังล็อบบี้ให้ทรัมป์นำทัพสหรัฐเข้าสู่สงครามตะวันออกกลางอย่างเป็นทางการ เพื่อช่วยอิสราเอลรบอิหร่านจริงจัง แต่ทรัมป์ยังแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ไม่ตอบตกลง เพียงแค่แย้มกับสื่อว่าอาจจะเข้าไปช่วยอิสราเอลก็ได้ ที่จริงทรัมป์ล่วงรู้แผนการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลมาโดยตลอด และก็ย่อมรับปากกับเนทันยาฮูเป็นแม่นมั่นว่ายังไงก็สนับสนุน ยังไงก็ช่วยทำให้เนทันยาฮูมั่นใจและกดปุ่มเลย ว่าทรัมป์ยังไงก็ไม่เบี้ยว เพราะว่าอิสราเอลนั้นมีอิทธิพลเหนือสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐมากกว่าทรัมป์อีก เพราะตอนนี้แบ่งกันสองกลุ่มตีกันทุกวันในทุกประเด็นที่แต่ละพรรคเสนอมา จะเห็นได้ว่านักการเมืองสหรัฐแทบทุกคนออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจและสนับสนุนอิสราเอลโจมตีอิหร่าน ตั้งแต่เรื่องโจมตีกาซาแล้วด้วย ยิ่งทรัมป์ดึงเกมยาวออกไป เนทันยาฮูจะยิ่งลำบากนะคะ เพราะว่าอิสราเอลไม่สามารถต้านทานขีปนาวุธของอิหร่านได้นานหรอก อิหร่านบอกเลยที่ปรึกษาทางทหารของอิหร่านบอกว่าโจมตีไปอีก2 ปีขีปนาวุธอิหร่านก็ไม่หมด พูดขนาดนี้เลยนะคะ ทรัมป์ได้ยกหูถึงปูตินด้วยนะคะ สื่อบางฉบับบอกปูตินเป็นฝ่ายยกหูหาทรัมป์ก็นั่นแหละเสร็จแล้วก็บอกว่าคุยกันเป็นชั่วโมง รายละเอียดการพูดคุยที่แท้จริงไม่เปิดเผยนะคะ แต่ทรัมป์ออกมาว่าพูดได้เป็นเรื่องที่ดีสร้างสรรค์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาในตะวันออกกลางและยูเครน ปูตินน่าจะปรามทรัมป์นะคะทำไมทรัมป์จึงไม่ยอมรับปากว่าจะเปิดศึกเป็นทางการกับอิหร่านเป็นไปได้ว่าถ้าทรัมป์ส่งทหารยกพลขึ้นบกไปช่วยอิสราเอล โอกาสที่รัสเซีย จีน ปากีสถานและพันธมิตรอื่นๆของโลกมุสลิม โดยเฉพาะในนามองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่จริงเขาออกแถลงการณ์นะคะประณามอิสราเอลโจมตีอิหร่าน แต่อินเดียเป็นสมาชิกนะ ถอนตัวไม่พูดด้วย แม้ว่ารัสเซียจะไม่ส่งทหารเข้ารบในอิหร่านโดยตรง แต่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคและอื่นๆ ทั้งข้อมูลดาวเทียม ระบบป้องกันทางอากาศ ขีปนาวุธต่างๆ และที่สำคัญทหารอาจจะมาในนามของ SCO ก็เป็นได้ ที่จริงถ้า สหรัฐไม่กดปุ่มนิวเคลียร์หรือเข้าไปร่วมเนี่ยอิหร่านพึ่งตัวเองได้อยู่แล้ว จีนจะเทความช่วยเหลือให้อิหร่านอย่างเต็มกำลังเหมือนกันแน่นอน เพราะจีนก็มีผลประโยชน์ร่วม และก็แม้ว่าตลอดมานะยืนหยัดทางการเมือง แต่อิสราเอลไม่เคยร่วมมือ ทั้งกรณีปาเลสไตน์และกรณีอิสราเอลกับอิหร่านฉะนั้นรัสเซีย อิหร่าน จีน เกาหลีเหนือต่างเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่เหนียวแน่น งานนี้อเมริกาจะไม่ได้ส่งพวกรุมอิหร่านเหมือนกับทำกับอิรักหรือลิเบียได้ง่ายๆ เพราะพันธมิตรอิหร่านข้างหลังมีทั้งรัสเซียจีน เกาหลีเหนือ และตอนนี้มีทั้งปากีสถาน อัฟกานิสถาน ชัดเจนจะร่วมรบ อย่าลืมว่าอีก 5 แนวรบหรือ 7 แนวรบใหญ่ ล้วนมีพันธมิตรต่อต้านอิสราเอลรออยู่ค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ สมรภูมิรบในตะวันออกกลางก็คือการ kick off ของสงครามโลกครั้งที่ 3 นั่นเอง